ใครที่อยากเล่นเกมเก่าๆง่ายๆเลยนะครับผมเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าเล่นเกมเก่าหรือว่าเกมเก่าเนาะก็เว็บแรกเลยนะครับผมจะมีเกมให้เลือกโคตรเยอะเลยนะตั้งแต่เกม Famicom ถึงเกม Play 1นะครับผมประมาณนั้นนะแต่ว่าเกม Play 1จะมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นพวกเกม Famicom เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผม Famicom เกม Boy Advance หรือว่า พวก Nintendo N64 อะไรประมาณนั้นก็มีนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยๆมีเกม Play 1แน่ๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองเข้าให้ดูก่อนนะครับผมเป็น เกมแรกเนาะคือเราสามารถเล่นได้นะแต่เสียอย่างเดียวคือถ้าสมมติว่าใครอยากเล่นเนี่ย ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเล่นอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าตัวเกมเนี่ยทุกๆเกมอ่ะต้องเล่นผ่านหน้าเว็บเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าข้อดีก็คือมันมีเกมให้เลือกแบบโคตรเยอะที่เราแบบไม่ต้องโหลดลงมาในตัวเครื่องอ่ะคือแบบเล่นหน้าเว็บได้เลยนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวจะลองเล่นเกม Play 1ให้ดูนะครับผมว่ามันมีเยอะแค่ไหนเนาะ ก็ส่วนมากจะเป็นพวกเกมต่อสู้นะครับผม อุ้ยไม่ Play 1เนี่ยมันจะมีโหมดให้เลือกเลยนะเนี่ยเขาจะแท็ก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 เอาไว้ให้ก็กดตรง Play 1ไปเลยนะครับผม เนี่ย PS1 เนาะ เราก็เลื่อนลงมาก็จะมีเกมประมาณนี้นะครับผมมี Tekken มี Tomb Raider Tekken 1 Tekken 2 Tekken 3เหรอ ก็โอเคนะครับผมมีเกม Bloody Roar ก็มีนะครับผม พอเรากดเล่นเนี่ย ตัวเกมมันก็ จะดาวน์โหลดนิดนึงแต่ว่าเขาไม่ได้ดาวน์โหลดตัวเกมลงมาในมือถือแล้วเนาะคือมันไม่ได้กินพื้นที่นะครับผมมันไม่ได้กินพื้นที่เลยแหละเพราะว่าเขาไม่ลงในตัวเครื่องเนาะเล่นผ่านหน้าเว็บอย่างเดียวนะ ตอนนี้พี่เล่นเกม Tekken นะครับผมเกม Play 1เนี่ยบางเกมนะครับผมอาจจะโหลดช้านิดนึงขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเราแรงไม่แรงนะครับผมตัวนี้ขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยเนาะ ลองเล่นดูก็จะเป็นแบบ เล่นได้ตามปกติเลยเล่นเหมือนแบบว่าเรา โหลดตัวเกมลงมาในตัวเครื่องนะแต่ที่จริงมันไม่ใช่เราเล่นแค่ ผ่านหน้าเว็บเท่านั้นนะครับผม บางเกมตัวนี้ต้องขอบอกก่อน บางเกมเนี่ย สมมุติเราเล่นอยู่เนี่ย เพลงในตัวเกมอาจจะหาย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรหรือเปล่าเนาะ แต่ว่า บางเกมก็มีเพลง บางเกมก็ไม่มีนะครับผมอยู่ที่อินเทอร์เน็ต หรือว่าอยู่ที่หน้าเว็บ หรืออยู่ที่ตัวเกมตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม บางทีตัวเกมบางอันก็อาจจะ slow นิดนึงอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับผม เดี๋ยวลองเข้าเกมอื่นให้ดู มันมีหลายเกมมากเลยนะ มี Crash Bandicoot ด้วยนะครับผม มีเกมรถแข่งเนาะ มาเดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมยอดฮิตนะครับผม ก็เกม Bloody Roar ภาค 2 เนาะ บางคนเนี่ยเล่นเกมของ Play 1นะครับผม ในหน้าเว็บนี้นะ อาจจะมีเสียงกระตุกบ้าง ตัวนี้ก็ อย่างที่บอกนะผมเป็นเกมฟรีเนาะ ถ้าสมมติว่าเสียงกระตุกก็ปิดเสียงแค่นั้นเองนะ เล่นง่ายๆ ง่ายๆเลยนะครับผม ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย เพราะว่ามันเกมฟรีเนาะ อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่แบบอยากเล่นเกม Play 1จริงๆเนี่ยในมือถือ แล้วแบบว่าขี้เกียจโหลดทำอะไรไม่เป็นนะผมก็พิมพ์หน้าเว็บเลยว่าเล่นเกมเก่า ปุ๊บ โอ้โหโหดเหมือนกัน มา อันนี้ลองสังเกตในคลิปนะครับผม อาจจะมี slow นิดนึง เนี่ย อันนี้คือ slow อยู่นะครับผม frame rate อาจจะแบบค่อนข้างตก เพราะว่าอย่างที่บอก พวกเกม Play 1เนี่ย ไฟล์ตัวเกมมันจะใหญ่นะครับผม แล้วนี่ยิ่งเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็เล่นผ่านหน้าเว็บ แล้วก็ไม่ได้โหลดตัวเกมด้วยนะครับผม ก็มันอาจจะมี slow บ้าง แต่ส่วนมากอะถ้าเป็นพวกเกมNintendo Famicom Game Boy อะไรพวกเนี้ย อันนั้นเล่นลื่นๆนะครับผม เล่นลื่นเพราะว่ามันเป็นเกมแบบภาพ2มิติไงเป็นภาพการ์ตูนตัวนั้นแบบ มันไม่ได้กินทรัพยากรอินเทอร์เน็ตเยอะ โอเค perfect ค่อนข้าง slow นะครับผม บางคนนี่ เราเล่นแบบเกมแบบ60 frame rate 30 frame rate เนี่ย พอมาเล่นเกมพวกนี้อาจจะแบบว่าหงุดหงิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวลองไปเล่นดู Game Boy นะครับผม Game Boy ค่อนข้างมีเยอะเนาะ มี GTA ด้วย มีอยู่ประมาณ10กว่าเกมนะครับผม Game Boy เดี๋ยวลองเล่น One Piece ก็ได้ One Piece ภาคนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบตะลุยด่านเนาะ ตะลุยด่านแบบด้านข้าง ค่อนข้างโหลดเร็วนะ ค่อนข้างโหลดเร็ว โอเค บันได เนี่ย ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ตัวนี้ก็แบบ อยากมาบอกทุกคนอะไรประมาณนั้นนะครับผม ว่ามันเล่นเกมฟรีได้นะ ก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยว่าเล่นเกมเก่า ส่วนมากจะเป็นเว็บแรกเลยนะผม ก็ตามคลิปเนาะ เว็บตามคลิปเลยนะผม อ่ะ โอเค เนี่ยจะเป็นแบบพวกเกม2มิติอย่างเงี้ย เล่นลื่นๆนะครับผมไม่มีกระตุกแน่นอนเนาะแล้วเราสามารถเซฟเกมได้นะเซฟเกมได้เราจะกลับมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ไฟล์เซฟเราเนี่ยมันจะอยู่ใน เบราว์เซอร์นะครับผมมันจะอยู่ใน แอปอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยจะพูดไงดีถ้าสมมติว่าเล่นใน iPhone ก็อยู่ในแอป Safari นะครับผมถ้าสมมุติว่าเล่นใน Android เนาะก็จะอยู่ใน Google Chrome อะไรประมาณนั้นนะครับผมคือเราจะสามารถกลับมาเล่นได้ตลอด โอเคตัวเกมก็มีเท่านี้นะครับผมค่อนข้างเยอะก็มาแนะนำใน เล่นเกมเก่านะครับผมเล่นเกมฟรีเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม